สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ สวัสดีผู้ติดตามเก่าและใหม่นะคะ สวัสดีผู้ที่แวะเข้ามาชมคลิปค่ะ นี่ช่องวดี ชาแนลค่ะ ผู้ป่วยโรค SLE นะคะ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้หน่อยนะคะ ให้มันสั่นนะคะ ให้กระดิ่งเป็นสีดำนะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ คอนเซปต์ช่อง ต้องมีการโชว์ค่ะ โชว์ เจ้าของช่องเป็นนางแบบเก่า <laughs> พูดเล่นค่ะ ก็แบบว่าตลกสนุกสนาน ตลกอยู่คนเดียวเนาะ ก็สนุกสนานค่ะ ดิฉันชอบ ก็ต้องทำรอยยิ้มให้ตัวเองนะคะ ต้องสร้างรอยยิ้มให้ตัวเอง กอดตัวเอง รักตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความสุข ทำให้ตัวเองมีรอยยิ้ม เพราะฉะนั้นการทำคลิปเนี่ยค่ะ เป็นการบำบัดจิตของโรค SLE ผู้ป่วยคนนี้แล้วค่ะ คือเราเจ็บปวดทุกขณะ เจ็บปวดทุกข้อ ทุกข้อต่อของร่างกาย จนต้องใช้สารสเตียรอยด์หรือเพนิซิโลน ศัพท์แพทย์เขาเรียกตัวยานี้ว่าเพนิซิโลน แต่มันคือสารสเตียรอยด์ระงับความเจ็บปวด เพราะฉะนั้น เราจะทรมานมากเมื่อเราต้องหยุด แต่ว่าเราก็มีต้องหยุดบ้าง เพราะเรารู้ว่าร่างเราแย่เลย ตอนนี้ตับก็แย่แล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้านี้ค่ะ จะไปพบแพทย์เพื่อตรวจตับ เจาะเลือดตรวจตับ ตรวจตับ คุณหมอบอกว่าต้องขอคนไข้เจาะเลือดตรวจหน่อยนะคะ ตรวจเพราะว่าค่าตับไม่ดี จะยืนคุยกันเหรอจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันจ้า มานั่งคุยกันนะคะ รอบบ้านมีเสียงรถขุด รถอะไร รถแมคโครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นนานะคะ บางทีเขาก็ขุด ช่วงนี้ก็เป็นการเสริมที่ดินให้สูงเพื่อที่จะหนีน้ำกันเนาะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำท่วม นู่นท่วมนี่ ที่นี่เขาก็จะมีอาชีพหลากหลายนะคะ มีทั้งปลูกผักสวน เป็นสวนผักขายนะคะ เขามีบริษัทมาจ้างปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี น่าจะเป็นของพวก CP หรือเปล่านี่ไม่รู้ เลี้ยงปลา บ่อปลาอะไรอย่างนี้นะคะ ทำนาทำสวนก็น่าจะมีแต่เราอะสวนมะม่วงอะบ้านอื่นเขาไม่มีเป็นสวนแล้วค่ะ เขามีแต่ทุกบ้านจะต้องมีต้นมะม่วงอยู่แล้วแถวบ้านเรานี่ใครไม่มีมะม่วงกินนี่เชยมากเลย <laughs> พื้นที่เรามีนะคะคนเก่าแก่ก็ชอบปลูกอุ๊ยตายแล้ว ว้ายขอโทษ กล้องความเห็นไหมตั้งอยู่อ่ะ ความอีกแล้ว ไม่ค่ะที่ดูนี่คือจอภาพมันจะแตกไปถึงกล้องยัง โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะขาตั้งก็มีน่าสงสารสมเพชเวทนาเหลือเกิน มันเป็นแท็บเล็ตไงฮะหาขาตั้งยากอยู่ เป็นแท็บเล็ตที่ อะไรฮะเนี่ยอะไรฮะ เนี่ยค่ะจอภาพเนี่ยมันแตก น่าสงสารเนาะ <laughs> แตกแล้วแต่อีกกระแทกกระเขียง <laughs> ฐานของกล้องฐานของโทรศัพท์คือเขียงเอาเขียงนั่นไว้ แล้วมันก็คว่ำอ่ะ คว่ำ น่าสงสารเหลือเกิน ทั้งคนทั้งอุปกรณ์เนาะ น่าสงสารมาก วันนี้เราก็จะมาทำนี่กันอีกแล้วค่ะเรามี นี่ ลูกนิดน้อย ลูกนิดน้อยนะคะ สุกอีกแล้วค่ะสุกอีกแล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่าจะให้คนอื่นก็ไม่กล้านะคะล็อตที่แล้วให้ไปปรากฏว่า ให้เขาไปแล้วเขาปอกมันเน่าหมดอ่ะเราก็เลยไม่กล้าให้แล้วตอนนี้เพราะว่า เราไม่รู้นี่ค่ะว่าบางลูกอ่ะหนอนบ่อนไส้ หนอนบ่อนไส้ บางลูกมันก็ดีอะค่ะบางลูกแล้วเราจะมาปอกหมดมันก็ใช่ที่อะบางทีเราก็ขี้เกียจปอกนะขี้เกียจผ่านะคะยางก็ให้เขาไปทั้งลูกใช่ไหม คือบ้านเรามีก็ไม่ได้ขายอะไรค่ะมีเยอะมีแยะก็แจกญาติพี่น้องหมดนะคะญาติทางพ่อญาติทางแม่อะไรแล้วแต่เขาจะไปให้พ่อออกไปแจก ดิฉันไม่ได้ออกกับพ่อออก <laughs> โอ้ย วันนี้เสพข่าว แต่ละข่าวไม่ค่อยดีค่ะทุกวันนี้เนาะมีแต่ฆ่ากันตีกัน อันนี้ก็ ตำรวจ คลั่งนะคะสารวัตรคลั่ง เครียดนะคะเครียดนะคะวงจรตำรวจอะใครที่รู้ไม่เครียดเครียดนะ วงจรตำรวจเนี่ย ถึงแบบไม่อยากให้ลูกไปอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ว่าลูกเขาก็สอบได้เนาะ สอบได้เสร็จดีว่ามันมีเรื่องทำให้เขาต้อง โมฆะเรียกอะไรฮะเรียกว่า โมฆะไปแต่สอบติดแล้วอะติดแล้วอะลำดับต้นๆด้วยอะ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องไอ้ค่ะอะไรใบสุทธิใช่ไหมฮะ ถ้ารุ่นเราเขาเรียกว่าใบระบอ รบเอ๊ะอะไรฮะ งงอะ ใบสุทธิคือยังไม่จบอีก2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตำรวจเขาไม่เอา เขาต้องเอาใบจริงเพราะฉะนั้นลูกเลยพลาดไปมอบตัวก็คือพลาดร้องไห้ <laughs> ตอนนี้ก็พอตั้งใจไว้เยอะโอ้โหไม่ใช่ว่าตั้งใจจะเอาตำรวจคือสอบอะสอบทุกสอบลูกจะตั้งใจเนาะเขาก็หวังว่าเขาต้องได้อะไม่เลือกสอบอะไรเนาะ อันนี้เขาตั้งใจแล้วไงตอนแรกๆอะเขาไม่ตั้งใจหรอกจะให้เขาไปทางราชการทางตำรวจทหารเนี่ยไม่มีทางเลยสมองเขาไม่มีเรื่องนี้เลยแล้วเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบมากๆแล้วบังเอิญ ชีวิตมัน ผันผวนค่ะลูกก็เลยต้อง เลือกทางเดินที่จะต้อง ทำงานแล้ว แล้วก็เขาก็เลือกทางเดินที่ดีนะคะเขาก็จิตใจดีเลือกทางเดินที่ดีก็คือ ทหารหรือตำรวจ สายใดสายหนึ่ง คือไม่เจาะจงค่ะเพราะเขาไม่ได้รักชอบ อาชีพทั้งสองอาชีพนี้เลยอะตอนแรกนะเขาไม่รักไม่ชอบอะไรเลยอะไม่คิดเลยอะถ้าคิดคือเขาอยากเป็นครู แล้วตอนนี้เขาก็มาสอบติดค่ะ เราก็บอกแล้วว่าชีวิตลูกต้องเป็นราชการนะ จะเบิกค่าดูรักษาค่าเรียนของลูกได้นะลูกเมียนี่เบิกค่ารักษาได้หมดแล้วก็ เรียนนะคะราชการเขาก็จะส่งเสียนะคะ ก็ลูกเขาก็เชื่อค่ะว่าชีวิตเขามันคงต้องไปอย่างนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปสอบค่ะ ไปสมัครเองสมัครเองทุกที่ค่ะทั้งตำรวจทั้งทหารสมัครสองที่เลย สมัครตำรวจก่อนแล้วก็สอบติดแม่สอบแม่เป็นคนพาไป สอบทุกอย่างแม่พาไปหมด สอบมากี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้หมายถึงว่า สอบอย่างอื่นด้วยนะคะตั้งแต่มจบม3ก็สอบสอบสอบมาแล้วก็ครั้งนี้สอบตำรวจแล้วเขาก็ติดค่ะที่ต้นๆเลย เขาก็ไปมอบตัวที่สระบุรีนะคะ ไปมอบตัวแล้วปรากฏว่า จะเอาใบรบตัวจริงใบสุทธินะคะ ลูกก็เลยไม่มีเพราะอีก2 เดือนค่อยจบ พอพลาดจากนี้ลูกก็หันไปสอบทหาร ก็ติดทหาร ก็ได้อีกอะค่ะได้ที่ดีๆที่ต้นๆนะคะอ๋อทหารไม่บอกลำดับแต่ว่าได้ค่ะ คือครั้งเดียวได้ทั้งที่ตำรวจทหารเนี่ย ก็สอบยากนะคะบางคนต้องเสียเงินเข้าไปแต่ดิฉันโชคดีที่ลูกดิฉันเก่ง ลูกดิฉันนี่เขาแบบว่า สอบได้เองค่ะ ปรากฏว่าจริงๆอะค่ะ ก็ได้อีกค่ะ ลูกเลยบรรจุเป็นราชการแล้วลูกก็เรียนต่อ เพราะว่าชีวิตต้องผกผันว่าต้องมีอาชีพแล้วนะลูก คือแล้วก็จะเรียนก็ต้องส่งตัวเองเรียนต่อ ลูกเขาทำได้ค่ะ และตอนนี้ก็ส่งตัวเองกำลังจะจบปริญญาตรีอยู่แล้วค่ะ ดิฉันก็ดีใจค่ะ ภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มากนะ ดิฉันรักเขาและดิฉันเชื่อมั่นทุกอย่างค่ะ ว่าเขาต้องสอบได้อะไรอย่างเงี้ย คือเราพ่อก็เครียดอะตานะคะเครียดว่าหลานกลัวหลานจะสอบไม่ได้นี่ แต่เราเป็นคนที่เชื่อมั่น เราคิดว่าสมองลูกเราอะ ลูกเราต้องสอบได้ทุกอย่างไม่เลือกตำรวจหรือทหาร แล้วก็ใช่จริงๆอะค่ะเขาสอบได้โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินสักสลึงหนึ่งเสียก็คือค่าเดินทางที่ต้องพาเขาไปสอบปฏิบัติสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทฤษฎีผ่านปุ๊บก็ต้องสอบปฏิบัติ ทหารเขาจะไม่บอกลำดับเลยอะ พอเสร็จแล้วก็ต้องไปเรียนเนาะแล้วก็จบมาแล้วบรรจุแล้ว มีเงินเดือนกินแล้ว แม่ได้รักษาฟรีแล้วอานิสงส์ของลูกชายค่ะ เจอโรค SLE เนี่ยค่ะ ก็อานิสงส์ของลูกชายเหมือนกัน พอเบิกได้ปุ๊บก็ เช็คค่ะ เช็คยกเครื่องเลย หมอเขาก็เช็คให้อะไรเงี้ยค่ะ เบิกได้หมอก็เช็คอยู่แล้ว เขาก็เพราะเราเบิกได้เนาะเงินก็มันไม่ขัดสนอยู่แล้วเนาะเขาเบิกบัญชีกลาง เช็คก็เจอ SLE <laughs> ดิฉันคิดแล้วร่างกายดิฉันมันต้องมีโรคอะไรใหญ่ๆอยู่อะเพราะว่าดิฉันแย่ตั้งแต่ก่อนที่จะ ออกจากที่ทำงานมาละก่อนที่จะลาออก ดิฉันรู้ว่าดิฉันแย่แล้วล่ะ ถ้าลูกไม่เบิกได้เนี่ยตายแน่ ค่ารักษาดิฉันเนี่ยขายที่ขายทางขายบ้านขายช่องเลยมั้งอะไรอย่างเงี้ย เพราะยาเนาะ นะคะเป็นหมื่นๆต่อครั้งอะ ถ้า รักษาทั้ง SLE และกระดูกทับเส้นประสาท กระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยก็เป็นหมื่นนะ ต่อครั้งนะคะ เห็นในที่เขาเบิกอะค่ะ ที่ใบเสร็จรับเงินนะคะ ที่เราจะต้องไปเสีย เป็นหมื่นหมื่นกว่า 12,000 15,000อะไรแล้วแต่ ถ้าเบิกไม่ได้ทำไงอะตายแน่เลยอะ นี่ก็อานิสงส์ลูกชายค่ะ ได้ลูกก็ ว่าไปนี่ก็คือการทำกุศลอย่างหนึ่งละ และเขาไม่เดือดร้อนตัวเองด้วยใช่ไหมคะ มันเป็นการช่วยตัวเองนั่นแหละ เพราะว่าแม่ถ้าแม่ไม่มีเงินรักษาตัวเองเนี่ย เขาให้ใจดำยังไง เขาก็ต้องหาเงินรักษาแม่ จริงไหมคะ เขาไม่ใจดำถึงขนาดจะทิ้งแม่ให้เป็นผู้ป่วยอนาถาเป็นไปไม่ได้ เขาก็ต้องรักษาแม่ เขาก็ต้องเสียเงินเสียทองเยอะแยะต้องหาเงินจากไหนอะคะ ถ้าไม่มีอาชีพไม่มี เพื่อนเรียนยังไม่มีงานทำค่ะกำลังจะจบกันอยู่รำมะล่อแล้วก็แก๊งเขาอ่ะเป็นเด็กโครงการช้างเผือกใช่ไหมคะหัวดีกันทั้งนั้นนะคะ ก็เรียนอยู่วิศวะธรรมศาสตร์วิศวะเกษตร เรียนครุศาสตร์จุฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าลูกดิฉันมีเงินถ้าดิฉันมีเงินให้เขาไปเอ็นนะเขาก็ต้องติด อะไรดังใดอย่างหนึ่งน่าจะเป็นวิศวะมากกว่าเพราะว่า เขาจะไปทางนั้นมากกว่าเนาะ คณิตศาสตร์เนาะ วิศวะมันอะไรมันก็ไม่รู้แต่ก็รู้ว่าต้องสายวิทย์คณิตสายพวกเขาเนี่ยค่ะ แต่ก็ดีตอนนี้เขาก็ชอบค่ะที่เขามีเงินเดือนแล้วแล้วเขาเงินเดือนใช้เงินเดือนจ่ายเองนะคะอยากกินอะไรอยากทำอะไรเขาทำได้เฉพาะตัวเองเลยอ่ะ เขาหาความสุขให้ตัวเองอยู่ละค่ะตอนนี้ เขากำลัง ระเริงกับเงินเดือน <laughs> นี่ก็จะเกือบ3 ปีแล้วเนาะ3 ปีแล้วค่ะ เขาได้เป็นน่าจะ3 ปีแล้วค่ะครบ3 ปีแล้วไวมากเลยดิฉันออกงานมาจะ3 ปีแล้วเนี่ยค่ะ จะ3 ปีแล้ว แต่เขามาเป็นก่อนหน้าดิฉันออกงานมานิดหน่อย โอ้วันนี้ก็ไปเสพข่าวว่าตำรวจคลั่ง น่าสงสาร คือเครียดเรื่องงานเนี่ยค่ะพูดตำรวจคลั่งแล้วมาถึงอันเนี้ยถึงลูกถึงเต้าไงก็ไม่รู้นะ <laughs> โอ้ยสังคมสมัยนี้ รูปแบบการทำงานสมัยนี้มันกดดันค่ะ นี่ อย่าง ต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้ติดตามทุกท่านนะคะและผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอพรพระค่ะให้ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุข แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะให้ร่ำรวยเงินทอง เดินทางไปไหนก็ให้สวัสดิภาพทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย